คน นะครับสอบถามหลวงพี่ เดี๋ยวหลวงพี่จะได้ช่วยชี้แนะให้ นะครับทางด้าน วัตถุมงคลตะกรุดหนังเสือ ปิดทองหลวงพ่อโตศักดิ์สิทธิ์แล้ว นะครับเดี๋ยว เลี้ยวขวาเดินตรงไป นะครับตรงไป โบสถ์หินอ่อนศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไป สรงน้ำพระบรมสารีริกธาตุบนโบสถ์หินอ่อน ชมภาพจิตรกรรมบนฝาผนัง โดยจิตรกรฝีมือ นะครับได้มา แสดงฝีมือ เขียนภาพ นะครับสวยงามตระการตา นะครับบนฝาผนัง แล้วท่าน ชม จิตรกรบนฝาผนังนะครับ แล้วก็ขอเชิญครับลอดใต้โบสถ์หินอ่อนศักดิ์สิทธิ์ เข้าไปปิดทองขอพร หลวงพ่อรวย รวยทันใจ รวยไม่เลิก รวยไม่ลา วันนี้พากันมาเลยนะครับ พากันมาเลยโชคดีครับวันนี้ ครับชมวัตถุมงคลนะครับ ด้านหน้าวิหาร ชมดูก่อนได้นะครับ หากท่านจะเช่าก็ ดอกเล็กก็199 บาทถ้าจะมาขอเช่าบูชา ดอกเล็ก199 บาท ดอกโบ นางพญาเสือขาวครับรุ่นจัมโบ้ มาติดต่อสอบถาม หลวงพี่ ท่านจะได้ให้คำแนะนำนะครับ สอบถามท่าน นะครับตอนนี้ก็ไปอยู่ประเทศอเมริกาแล้วนะครับปิดดอกเมื่อวานนี้ บินไปแล้ว ครับตอนนี้ ตะกรุดหนังเสือจัมโบ้ดอกใหญ่ กราบนมัสการขอพรหลวงพ่อโตบางกอกคง อายุ300 ปี กลับเข้าไปในวิหาร ท่านที่จะมา ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อแดงนันทิโย เกจิอาจารย์แห่งลุ่มน้ำแม่กลองนะครับ